กราบสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ เงียบๆไปนิดนึงนะครับพี่ๆมาครับพี่วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันชุดหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเลยแล้วกันนะครับ มาองค์แรกครับนี่ เอ่อเป็นสมเด็จพิมพ์คะแนนนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ เอ่อ หลวงปู่ม่นวัดเนินตะมากนะครับ นี่สวยๆเลยครับ สภาพเนี่ยสวยมากยังไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับ เหรียญนี้ ออกปี น่าจะปีสามเจ็ดนะครับนี่ตรงนี้มีโค้ดเลขเก้า อืมผิวไฟสวยมากเลยนะครับเนี่ย สวยๆเลยครับ อุ๊ย มากับซองเดิมๆเลยนะครับเนี่ยอยู่ในซองเดิมๆนะครับองค์นี้ โอ้ยังไม่ได้แจ้งราคาลืม องค์นี้เอา องค์นี้เอา สามร้อยห้าสิบแล้วกันครับพี่ๆสมเด็จพิมพ์คะแนนหลวงปู่ม่นวัดเนินตะมากนะครับ สวยๆครับผม เนี่ยทองแดงผิวไฟสวยๆเลยครับเออเนี่ยต่อโค้ดโค้ดสอเสือนะครับน่าเป็นโค้ดสอเสือ ไม่แน่ใจนะว่าโค้ดอะไรน่าจะเป็นโค้ดสอเสือนะครับ นี่ ผ้าแท้ดูง่ายครับแบบนี้ ต่อไปครับหลวงปู่แหวนครับ หลวงปู่แหวนรุ่นสร้างโรงพยาบาลนะครับ หลังพปลเล็กนะครับ จะมีสองพิมพ์นะครับอีกพิมพ์เป็นหลังพปลใหญ่นะครับหลังพปหลังพปลใหญ่จะสร้างน้อยกว่านะครับ องค์นี้ก็ถือว่าสวยนะครับ มีคราบ หิ้งคราบสนิมนิดๆนะครับ คมๆเลยครับ นี่ คมชัดสวยงามครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ สวยๆนะครับนี่ผิวลุงๆองค์นี้เอาสี่ร้อยแล้วนะพี่องค์นี้เอาสี่ร้อยนะครับ นี่มีหลวงปู่แหวนอีกเหรียญหนึ่งครับ เหรียญทองแดงเหมือนกันนะครับ นี่ หลวงปู่แหวนสุจินโย วัดดอยแม่ปังเชียงใหม่ สภาพก็ถือว่าสวยนะครับเนี่ย ถือว่าสวยเลยนะครับ นี่ดูด้านหลังนะครับ เนื่องในวันประสูติสองห้าสองหนึ่งนะครับนี่ออกปีเดียวกันนะ นี่ปีสองห้าสองหนึ่งออกปีเดียวกันนะครับ สวยๆครับพี่ องค์นี้เอาสามร้อยแล้วกันครับองค์นี้เอาสามร้อยราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆผมก็บวกนิดๆหน่อยๆครับ นี่ เรียกฉายาฉายาคือเสื้อเกราะเมืองกุยนะครับกุยบุรี หลวงพ่อพานวัดโป่งกระสัง นี่เป็นอันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ สภาพสวยนะครับเนี่ย ถ้าถ้าบล็อกทองคำก็เล่นหากันหลักพันนะครับ อันนี้บล็อกธรรมดายังอยู่หลักร้อยอยู่นะครับ อุหางสั้น เอ้ย ตัวอะไรนะตัวนะตัวอุตัวนะ นี่เป็นบล็อกธรรมดานะครับ นี่ดูขอบตัด ผมมีอีกองค์หนึ่งนะครับไม่แท้เป็นบล็อกทองคำนะครับเออไม่ได้เอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ราคาหลักร้อยก็มีเก๊นะครับพี่ๆบางทีก็โดนมาเหมือนกันครับผม <laughs> องค์นี้เอาองค์นี้เอาหกร้อยแล้วกันนะพี่ หลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนะครับ ประสบการณ์เยอะนะครับเนี่ยเหรียญรุ่นนี้ นิยมนะครับเป็นเหรียญนิยมของของหลวงพ่อพานนะครับปีสามแปด องค์นี้เอาหกร้อยครับนี่ หลวงปู่หมุน วัดบ้านจานสวยครับองค์นี้อันนี้เลี่ยมเดิมๆมาจากวัดจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเขาเลี่ยมมาจากวัดเลยนะครับ นี่ สองห้าหกศูนย์ ผมเคยได้มาองค์หนึ่งนะครับปล่อยไปแล้วนะครับเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ องค์นี้น่าจะเป็นอัลปาก้านะครับพี่ๆ สวยครับผมองค์นี้ ตอกนัมเบอร์สองเจ็ดหนึ่งศูนย์ นี่สภาพสวยๆเลยครับ หลวงปู่หมุน ชั่วโมงนี้ใครๆก็รู้จักนะครับหลวงปู่หมุนสภาพเดิมๆครับพี่เอาหกร้อยครับองค์นี้ เอาหกร้อยนะครับนี่พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับ นี่อันนี้ก็ของหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับ นี่หลวงพ่อกวย หลวงพ่อกวยชุตินทโร นี่มีเส้นแตกตรงชอช้างนะครับแล้วก็นี่พ่อกวยมีขีดขีดขีดนะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ น่าจะเป็น ไม่แน่ใจนะครับเป็นคล้ายๆตะกั่วนะพี่ สวยๆเลยครับนี่พระไม่ได้ผ่านการใช้นี่ ศิษย์โตโยต้าสร้างถวาย ทันหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับรุ่นนี้น่าจะออกประมาณปีสี่น่าจะปลุกเสกประมาณปีสี่สี่นะครับปีสองห้าสี่สี่ สองห้าสี่สามนะครับเนี่ย คือบริษัทโตโยต้าเนี่ยเขาสร้างแล้วก็ไปให้หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับ ก็นิยมเล่นหากันนะครับในกลุ่มหลวงปู่หมุนนะหลวงหลวงหลวงปู่หมุนนะครับ สวยนะครับเนี่ยดูผิวนะครับสวยๆเลยออกออกเหมือนมีน้ำทองนะครับเนี่ย ดูครับพี่ สวยจัดๆเลยครับนี่มีอมม่วง อมม่วงทองทองอมม่วงนะครับพี่พี่ องค์นี้เอาหกร้อยครับ หลวงพ่อกวยชุตินทโลหลวงปู่หมุนปลุกเสกครับ องค์นี้เอาหกร้อย นี่ พระยอดธงหลวงพ่อคูณโอ้สวยมากเลยครับองค์นี้ นี่ น่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ ทองฝาบาททองทิพย์ ทองฝาบาทนี่ปริสุทโธแปดศูนย์ ยอดธง แปดศูนย์เนี่ยน่าจะออกประมาณปีสี่หนึ่งนะครับพี่ๆสภาพสวยนะครับเนี่ย ตรงนี้มีโค้ดคูณนะครับ นี่ดูหน้าตาชัดๆ จมูกโด่งๆนะครับพี่ๆนี่เม็ดพระศก สวยๆเลยครับ ไปเลี่ยมแขวนนี่ ก็ ประสบการณ์เยอะนะครับพระยอดธงหลวงพ่อคูณ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับคงกระพันชาตรีนะครับ ประสบการณ์มากมายนะครับองค์นี้เอาสี่ร้อยแล้วกันครับพี่องค์นี้เอาสี่ร้อยครับ ยอดธงหลวงพ่อคูณแปดศูนย์นี่ มียี่สิบห้าพุทธศตวรรษเนื้อดินนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆเลยครับพี่แต่ว่าองค์นี้ เสียดาย หน้าหายไปนิดนึง เนี่ยครับพี่ หน้าตรงนี้มันรอยเป็นรอยบุ๋มหายไป แต่ก็สวยนะครับสีสันวันนะออกขาวนวลๆนะครับ ด้านหลังยันคมๆเลยครับพี่ สภาพก็ พระไม่บิ่น พระเต็มฟอร์มนะครับแต่ว่ามี ตรงหน้าเนี่ย เป็นบุ๋มไปนิดนึงนะครับนี่แต่ว่าข้างนี้เห็นตานะพี่ มีเส้นหู องค์นี้เอา องค์นี้เอาเอาเอา เอาสามร้อยแล้วกันครับพี่ ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษเนื้อดินสามร้อยครับ นี่องค์ต่อมาเป็นเอ่อ พิมพ์พระพิมพ์ใบมะขามเอ่อทรงซุ้มระฆังนะครับเนี่ย หลวงพ่อเงินบางคลานนะพี่พี่ เนื้อทองฝาบาทสวยๆเลยครับ เล็กๆซูมยากนิดนึงนะครับ เนี่ย ถ้าเราดูด้วยตาเปล่าจะเห็นกระแสปั๊มวิ่ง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 นะครับ นี่ดูขอบตัด ต้องขออภัยนะครับองค์เล็กมอง ลงกล้องไม่ค่อยชัดนะครับผมใช้มือถือถ่ายนะครับพี่ๆงบน้อยนะ <laughs> นี่สวยๆเลยครับคมๆเลยครับองค์นี้ ถือว่าสวยเลยนะครับเนี่ย หลวงพ่อเงินบางคลาน ใบมะขามทรงซุ้มระฆังนะ เนื้อทองฝาบาทครับเอาร้อยห้าสิบแล้วกันครับองค์นี้ นี่แล้วก็มี หลวงพ่อโสธรเป็นเป็นพิมพ์สแตมนะครับเป็นลักษณะเป็นพิมพ์เหมือนสแตมไปรษณีย์นะครับเนี่ย นี่ สภาพสวยๆเลยครับ ด้านหลังด้านหลังเป็น ด้านหลังเป็นราหูนะครับ หลวงพ่อโสธรพิมพ์สแตมนะครับ ก็จะมีแบบลงยาก็มีนะครับเนี่ยพิมพ์นี้ รุ่นสร้าง โบสถ์ ปีสามเก้านะครับ สวยนะครับนี่พระราหูก็ เอ่อ เป็นความเชื่อเรื่อง ดวงนะครับพระราหู หลวงพ่อพุทธโสธร สภาพสวยนะครับ เอาหนึ่งร้อยครับองค์นี้เอาหนึ่งร้อยนะครับหลวงพ่อโสธรพิมพ์สแตมนะครับ หลังเป็นราหูอมจันทร์นะรุ่นสร้างอุโบสถ นี่ สามเก้าสวยๆครับพี่พระสวยๆ ราคาเบาๆหนึ่งร้อยบาท นี่เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนแล้วกันครับ นี่เป็นเป็นเครื่องรางนะครับ เป็นเทพนะครับน่าจะเป็นเท้าไม่แน่ใจนะครับว่าเป็น หิรัญพนาศูนย์หรืออะไรนะครับเนี่ยลักษณะเป็น ลักษณะเป็นยักษ์นะครับนี่มีสามตานะ สองหน้าสี่กรสี่ขานะครับ สภาพสวยนะพี่ๆแต่ว่าไม่รู้ไม่รู้ที่ไหนนะครับ นี่ปีสองห้าห้าห้าครับ นี่ที่ก้นอุดมวลสารนะครับพี่ๆ หน้าหน้าเป็นแบบนี้ เป็นปางปางหนึ่งนะครับน่าจะเป็นเท้าหิรัญพนาศูนย์หรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะครับเนี่ย แต่สวยนะครับนี่ผมเห็นสวยๆผมก็เลยติดมือมานะครับ เผื่อพี่ๆท่านไหนชอบนะครับ องค์นี้เอาสองร้อยนะครับพี่ๆสวยนะ นี่ที่ก้นอุดมวลสารนะครับ ดูหน้าตานะครับนี่เป็นฟอร์มของยักษ์มีสามตานะครับ ถ้ารวมกับหน้านี้ก็มีหกตานะพี่ สี่กรสี่ขานะครับ สี่มือสี่ขา นั่นน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ สวยครับเอาสองร้อยพี่องค์นี้ เผื่อพี่ๆท่านไหนชอบนะครับนี่ หลวงพ่อคูณ อายุยืนสุขโตเหรียญนี้ไม่มีกล่องนะพี่ เนื้อทองฝาบาทครับ สวยๆเลยครับปีห้าเจ็ดนะ ทันหลวงพ่อคูณปลุกเสกนะครับผม นี่ต่อโค้ดชัดเจน
เป็น
ขออภัยด้วยครับพี่ๆถึงองค์นี้ใช่ไหมครับนี่หลวงพ่อคูณอายุยืนสุขโตครับ เนื้อทองฝาบาท ไม่มีกล่องนะองค์นี้ สภาพก็ถือว่าสวยนะครับเนี่ย สวยเลย หมายเลขเจ็ดหกเดี๋ยวผมแกะให้ดูดีกว่า นี่ นี่ดูชัดๆหน่อย นี่สองห้าห้าเจ็ด number เจ็ดหกศูนย์หก นี่ธรรมชาติของเหรียญนะครับที่ตอกโค้ดนะนี่จะมีรอยสะดุ้ง มาด้านหลังนะครับ เป็นแรงกระแทกจากการตอกนะครับ ดูตรงนี้นะ นี่แม่ มีรอยนูนๆขึ้นมานิดนึง ก็เบื้องต้นการดูเหรียญปั๊มที่ตอกโค้ด องค์นี้เอาสามร้อยครับพี่ๆหลวงพ่อคูณสวยๆครับ จมูกไม่โดนเลยนะ สวยๆครับผมเอาสามร้อยครับองค์นี้ แล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อคูณอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เนี่ยเหรียญนี้ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับนี่ เหรียญนี้ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับ หลวงพ่อคูณเป็นเหรียญปีลึกของหลวงพ่อคูณอีกเหรียญหนึ่งนะครับเนี่ยพี่ๆ นี่ดูสภาพก่อนนะครับนี่ถือว่าสวยนะครับทองแดงรมดำ เป็นเหรียญทรงคล้ายๆทรงอาร์มนะครับ วัดบ้านไร่ด่านขุนทด สภาพเหรียญเนี่ยถือว่าสวยนะครับเนี่ย นี่ยันประจำตัวของหลวงพ่อคูณนะครับ ตรงนี้เขียนว่าชค ศูนย์สาม สร้างห้าสิงหาสองห้าสองหนึ่ง คุณย่าโมออกศึกรุ่นพิเศษ นี่ดูด้านหลังนะครับผิวลุงๆเลยนะครับ นี่ สภาพสวยๆครับไม่ค่อยได้พบเจอนะพี่ๆเหรียญรุ่นนี้ นานๆจะเจอทีนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญปีลึกของหลวงพ่อคูณอีกเหรียญหนึ่งนะครับน่าสะสมนะผมว่านะ ผมเอาหกร้อยแล้วกันครับพี่ๆเหรียญนี้ ปีสองหนึ่งนะครับพี่ๆไม่ค่อยได้พบเจอนะครับเหรียญนี้ คุณย่าโมออกศึก นี่ดูสภาพก่อนครับ สวยๆเลยครับ นี่ผิวลุงๆ เอาหกร้อยครับเหรียญนี้ แล้วก็จะมีชุดนี่ พระราชินีนะครับเป็นเหรียญพระราชินีนะครับ มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเหรียญเล็กมีแปดนะครับเหรียญใหญ่มีหนึ่งเหรียญ เดี๋ยวดูเหรียญใหญ่ก่อนแล้วกันครับสภาพสวยครับกะไหลทองครับ สวยๆรายละเอียดคมชัดกะไหลทองก็จะ ลง ลงกล้องให้ดูยากนิดนึงครับพี่ๆมันสะท้อนแสงนะครับ สก ก็เป็นพระปรมาภิไธยย่อของ พระราชินีนะครับ สิริกิติ์นะ ที่ระลึกเสด็จถวาย ผ้าพระกฐินต้น นี่ วัดสินขันลาราม ปีสองห้าสองสอง ตรงนี้จะต่อโค้ดนะครับ เนี่ย เป็นโค้ดคล้ายๆเลขหนึ่งนะครับพี่ๆมัน เป็นกะไหลทองมันสะท้อนแสงหน่อยนะครับ เนี่ย นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญเหล็กกันนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะมีต่อโค้ดอยู่นะครับ เนี่ยมีต่อโค้ดทุกเหรียญนะพี่ๆ เป็นลักษณะ เหมือนกันเลยนะครับพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ นี่ไม่ไม่ไม่แตกต่างกันนะครับแบบแต่ว่าย่อย่อขนาดลงมานะครับ นี่สวยคมชัดครับพี่ๆ สองสี่หกแปด ชุดนี้ผมผม ขอยกแบบเหมาเหมานะครับพี่ไม่ได้แยกนะครับ เอาเหมาเหมาราคาเบาๆครับพี่ นี่นะครับ มีเก้าเหรียญนะ มีเหรียญเล็กเหรียญใหญ่พิมพ์ใหญ่หนึ่งเหรียญนะครับปีสองสองนะครับพี่ๆเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เอ่อ ชุดนี้เอา เอาสามร้อยห้าสิบแล้วกันครับพี่เก้าเหรียญนะ ตกเหรียญแล้วไม่เท่าไหร่อะครับพี่ น่าสะสมนะครับ สภาพสวยๆครับผม เอาสามเอาสามร้อยห้าสิบครับพี่ยกยก เก้าเหรียญสามร้อยห้าสิบครับ นี่ ดูครับความคมชัด เป็นกะไหลทองนะครับสามร้อยห้าสิบ ครับก็ วันนี้ก็มีมาให้พี่ๆได้รับชมเท่านี้นะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผม เฮงๆร่ำรวยทุกๆท่านครับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีและขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ